This the standard podcast. 8-Minute History is Eye-opening ears. for your ears. Eight minute history. ครั้งใดก็ตามนะครับที่เราเดินทางไปที่ปักกิง่งเราจะได้ยินแบบนี้ปักกิ่งเป็นศูนย์กลางอำนาจของจักรวรรดิแห่งฟ้าหรือว่าจีนน่ยนะครับรวมถึงศูนย์กลางอำนาจของสาธารณรัฐประชาชนจีนรวมกันเป็นเวลาประมาณสัก600ปีก็น่าสนใจนะครับว่าเวลาเราได้ยินเรื่องของประวัติศาสตร์จีนเราจะพบว่า จีนเนี่ยมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานกว่าโรมันซะอีก4000ปี5,000ปีแต่ท้ายที่สุดแล้วกลับบอกว่าปักกิ่งเป็นศูนย์กลางอํานาจของจีนมาแค่ประมาณ600ปีดังนั้นก็เลยน่าจะตั้งคําถามครับว่าเอ๊แล้วแต่เดิมนี้เนี่ยศูนย์กลางอํานาจของจีนเองเนี่ยอยู่ที่ไหนย้ายไปย้ายมาจากที่ไหนไปที่ไหนและปักกิ่งเองครับท้ายที่สุดกลายมาเป็นเมืองที่มีความสําคัญตรงนี้ได้อย่างไรกันบ้างประวัติศาสตร์แปนาทีในวันนี้จะมาไล่เลียงนะครับประวัติศาสตร์เกี่ยวข้องกับศูนย์กลางอํานาจของจักรวรรดิจีนครับ ด้วยการไล่เลียงนะครับเมืองหลวงโบราณของจีนหลายหลายแห่งเพราะว่าสิ่งนี้จะสามารถทําให้เราเข้าใจภาพรวมประวัติศาสตร์จีนพร้อมกันไปเลยแต่บอกก่อนนะครับว่าการทบทวนประวัติศาสตร์จีนผ่านเมืองหลวงโบราณนะครับซึ่งหลายคนจะคุ้นนะครับเมืองซีอานแต่ก่อนเรียกว่าเมืองฉางอานนะครับแล้วก็ยังมีเมืองหลินอันซึ่งก็คือหางโจวในปัจจุบันเมืองเจี้ยนคังเมืองลู่หยางหลายๆเมืองเหล่านี้บางครั้งเปลี่ยนชื่อไปมาจนเรางงนี่แหละครับ แต่เราจะโฟกัสครับไปที่การย้ายเมืองสําคัญสําคัญโดยตลอดเลยนะครับโดยที่เราอาจจะเริ่มต้นนะครับจากเมืองเสียนหยางหลายคนจะถามเมืองเสียนหยางมันอยู่ตรงไหนใกล้ซีอานหรือเปล่าใกล้้างอันหรือเปล่านะครับและส่วนหนึ่งครับเพื่อทําให้การศึกษาประวัติศาสตร์จีนเข้าใจมากขึ้นนะครับจะขอโยงครับเรื่องของประวัติศาสตร์จีนควบคู่ก,กันกลับไปว่าในกรอบเวลาหนึ่งหนึ่งนั้นในช่วงเวลานั้นอาระยธรรมตะวันตกทําอะไรกันเราจะได้สามารถเทียบเคียงนะครับ เส้นการเดินทางของเวลาทางประวัติศาสตร์ของอาระยะธรรมจีนกับอาระยะธรรมตะวันตกควบคู่กันไปเลยทีนี้ครับถ้าหากว่าเราถึงประวัติศาสตร์จีนหลายคนจะเริ่มต้นที่ยุคนี้ครับยุคที่ฉินอิงเจิง้งเจ้านาครรัฐฉินผนึกดินแดนที่แตกแยกเป็น7นครรัฐรวมกันเป็นแผ่นดินจีนหนึ่งเดียวจนสำเร็จในปี221ก่อนคริสตกาล ก็ตรงกันนะครับกับยุคโรมสมัยที่ยังคงเป็นสาธารณรัฐก่อนที่จะเปลี่ยนผ่านไปยุคนะครับของจักวรวรรดิโรมันจากสาธารณรัฐเป็นจักวรวรรดินะครับในปีคริสตศักราชที่27นะครับ <S <s ทีนี้ครับเราขอย้อนกลับไปไกลกว่าจินสีฮ่องเต้สักเล็กน้อย <S <s ก็คือยุคที่ราชวงศ์โจครับเป็นแบ็กกราวด์ราชวงศ์โจก็จะเป็นแบ็กกราวด์ของยุคชุนชิวอันเป็นยุคที่แผ่นดินจีนแตกเป็นนครรัฐต่างๆนับร้อยนครรัฐเลยณเวลานั้นนครหลวงนะครับ ของราชวงศ์โจวตะวันตกอยู่ที่เมืองซีอานครับก่อนที่จะย้ายไปที่ลู่หยางในยุคโจวช่วงหลังก็คือโจวตะวันออกท่านอย่าเพิ่งสับสนเดี๋ยวค่อยๆไล่เลียงกันไปนะครับภูมิทัศน์ของจีนในยุคเวลาที่เรียกว่าชุนชิวครับเขาเปรียบเสมือนการผันแปรไปตลอดเวลาเหมือนได้ดูใบไม้ครับที่บางทีก็ผลิบานเมื่อผลิบานแล้วก็ร่วงโรยจึงเรียกยุคดังกล่าวว่าชุนชิว ใครสนใจก็ไปชมรายละเอียดนะครับประวัติศาสตร์8ปนาทีอพิโซดที่7475ได้เพราะว่ารวบรวมประวัติศาสตร์ช่วงนั้นเอาไว้แล้วในยุคนั้นครับศูนย์กลางอำนาจของจักรวรรดิจีนอยู่ที่เมืองลั่หยางครับซึ่งปัจจุบันก็อยู่ที่มณฑลเหอหน,นานต่อมาครับในปี475ก่อนคริสต์กาลนะครับนครรัฐใหญ่ของจีนสามารถรวบรวมแผ่นดินบริเวณโดยรอบจนกระทั่งเหลือ7นครรัฐใหญ่นครรัฐฉีเป็นนครรัฐที่ทรงอำนาจมากที่สุดตามด้ยวยรัฐเจ้า เอี้ยนหานเว่ยที่บริเวณที่ราบจงหยวนชิ้นที่อยู่ทางตอนในของแผ่นดินจีนรัฐชูเป็นประหาอหน้าทางตอนใต้ของแผ่นดินก็สู้กันไปมานะครับอุตรุดระหว่างรัฐทั้งหมดเลยเมืองหลวงโบราณของจีนในยุคดังกล่าวนะครับก็คือจะเป็นเมืองหลวงของบรรดารัฐต่างๆ7รัฐเหล่านี้แต่หลายท่านอาจจะใจร้อนแล้ว,แล,วแล้วปักกิ่งมันอยู่ตรงไหนคําตอบครับปักกิ่งซึ่งปัจจุบันเป็นเมืองหลวงที่คนไทยรู้จักนั้น อยู่ในพื้นที่ของมณฑลเหอเปย่ยซึ่งณเวลานั้นอยู่ในพื้นที่ของรัฐเอี้ยนซึ่งเป็นรัฐเล็กๆรัฐหนึ่งและเป็นเมืองหลวงของรัฐเอี้ยนในเวลานั้นซึ่งในเวลานั้นเมืองปักกิ่งในช่วงเวลาที่เป็นนครหลวงของรัฐเอี้ยนมีชื่อจําง่ายๆว่าเอี้ยนจิงหรือเมืองหลวงของรัฐเอี้ยนที่ต่อมาใช้เวลาประมาณพันกว่าปีเลยนะครับจนกระทั่งพระเจ้าหมิงไทจงหรือจกักรพรรดิหยงเลอ่อจกักรพรรดิองค์ที่3าแห่งราชวงศ์หนิงจะสถาปนาเมืองนั้น ที่เดิมชื่อเอี้ยนจริงมาเป็นนครหลวงของจักรวรรดิจีนทั้งปวงอะต่อมาครับในปี2010ก่อนคริสตกาลครับเจ้านครรัชฉินที่มีชื่อว่าฉินอิงเจิง้งรวบรวมรัฐได้เป็นหนึ่งสถาปนาตนเป็นเจ้าเหนือองทั้งปวงทรงพระนามว่าฉินสื่อหวางตี้ก็คือปฐมมราจักรพรรดิสื่อแปลว่าปฐมบทหรือการเริ่มต้นหวางตี้ก็แปลว่าจักรพรรดิฉินก็คือราชวงศ์ของตัวเอง ก็คือเป็นเจ้าเหนืออ,องค์จากรัชฉินที่ปกครองรัฐต่างๆในช่วงเวลานั้นสงสัยไหมครับแล้วเมืองหลวงของจกักรวรรดิฉินเนี่ยอยู่ที่ไหนอยู่ที่เมืองเสียนหยางครับปัจจุบันไปหาแผ่นที่หาเมืองเสียนหยางหาไม่เจอครับซึ่งปัจจุบันนี้อยู่ในมณฑลซานซีตอนในของจีนใกล้กันกับพื้นที่ของเมืองซีอานที่ครั้งหนึ่งเคยถูกเรียกว่าฉางอานนั่นแหละครับซึ่งเมืองซีอานฉางอานนี้ เป็นนครหลวงจีนในหลายๆราชวงศ์รวมกัน700กว่าปีเลยก็ถือได้ว่าเป็น1ใน4นะครับมหานาครราชธานีโบราณของจีนเสียนหยางเองอาจจะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งซีอานเป๊ะแต่ถือว่าเป็นเมืองที่มีความใกล้เคียงกันในเชิงภูมิศาสตร์นะครับสำหรัพื้นที่เสียนหยางเองนะครับอยู่ในมณฑลซานซีเป็นพื้นที่แลนด์ล็อกครับไม่มีทางออกทะเลเมื่อจกักรพรรดิฉินซีฮ่องเต้สวรรคต สุสานหลวงของพระองค์ที่ถูกชาวนาจีนที่มีชื่อว่าหยางจื้อฝ่าค้นพบโดยบังเอิญในปี1974ที่ปัจจุบันเรียกว่าปิงหมาายงหรือว่าภาษาฝรั่งเรียกว่าเทราคอต้าเป็นการยืนยันทางโบราณคดีนะครับว่าศูนย์กลางอํานาจของรัชฉินก็คือจัก,กรวรรดิจีนในเวลานั้นอยู่บริเวณจุดนั้นซึ่งห่างจากใจกลางเมืองซีอานในปัจจุบันนะครับโดยประมาณ80กิโลเมตรขับรถก็ประมาณสัก40นาทีนี่แหละครับ ด้วยความที่ราชวงศ์ฉินมีอายุค่อนข้างสั้นครับมีแค่2รัชกาลร,รวมกันแล้วประมาณ15ปีก็คือ211ปีก่อนคริสตกาลถึง206ปีก่อนคริสตกาลมีจกักรพรรดิแค่2พระองค์ครับก็คือฉินซื่อขวางตี้หรือจินซีฮ่องเต้และโอรสองค์ที่2ของพระองค์ที่มีชื่อว่าอิงหูให้หรือว่ามีชื่อครองราชว่าฉินเออร์ซื่อครองราชบัลลังก์สืบมานำไปสู่การกรบฏท,ทั่วแผ่นดินเริ่มต้นจากกบฏชาวนานเฉินเซิงและอูกวง ที่ต่อมาราชวงศ์ฉินก็ล่มสลายลงพระราชวังเดิมที่เสียญหยางถูกเผาทำลายไปด้วยครับต่อมาขอฟาสต์ฟอร์เวิร์ดไปเลยไปยังจุดที่เล่าปังครับสามารถเอาชนะเซี่ยงหยี่ข,ขุนศึกแห่งแควนชูรวบรวมแผ่นดินได้อีกครั้งหนึ่งสถาปนาราชวงศ์ฮั่นและปกครองแผ่นดินจีนมาได้ประมาณ400ปีก็คือใน206ปีก่อนคร,ริสตกาลถึงปีคริสตศตรวตรรษที่220โดยประมาณ400ปี สถาปนาตนเองเป็นปฐมจัก,กรพรรดิราชวงศ์ฮั่นมีพระนามว่าพระเจ้าฮั่นเกาจูเรารู้จักกันในนามของฮั่นโกโจในเวลานั้นครับถามว่าพระองค์นั้นได้เลือกเมืองใดเป็นราชธานีคําตอบคือพระองค์เองก็อยากจะเลือกเสียนหยางแหละครับแต่วันถูกเผาไปแล้วดังนั้นเนี่ยก็เลยมีการที่จะเลือกที่มั่นใหม่ครับอยู่ใกล้ๆก้กันกับเสียนหยางเดิมนั่นก็คือเมืองที่พระองค์นั้นเรียกพื้นที่ดังกล่าวว่าเมืองฉางอันก็คือสันติภาพที่ยืนยาวนาน ในเวลาดังกล่าวเรียกว่าเมืองฉางอันในปัจจุบันถูกเปลี่ยนชื่อเป็นเมืองซีอานก็เป็นเมืองเอกหรือว่าโศตูก็คือเมืองเอกนะครับของมณฑลที่มีชื่อว่ามณฑลซานซีในเวลานั้นครับพระองค์สร้างพระราชวังนะครับที่มีชื่อว่าฉางเล่ก,กงก่อนที่จะมีการสร้างพระราชวังถาวรต่อมาที่มีชื่อว่าตำหนักเวยหยางกงหลังจากที่ฉางอันครับเป็นเมืองหลวงมาได้215ปีในคริสตศตวรรษที่9ครับก็คือช่วงกลางของราชวงศ์ฮั่น ในรัชสมัยดังกล่าวเกิดกบฏหวางมังคนไทยรู้จักกันนะครับจากหนังสือสามก๊กที่มีชื่อว่าองมังแต่ที่สุดแล้วหลิวสเสวียนพระเจ้าฮั่นกึงสือตี้นะครับแล้วก็ถัดมาคือพระเจ้าฮั่นกวงวูตี้หรือฮั่นกองบูสามารถเอาชนะกะบฏได้สาเร็จและเลือกที่จะย้ายราชธานีจากเดิมนะครับเมืองฉางอันไปสู่เมืองใหม่ที่มีชื่อว่าลั่หยางที่คนไทยรู้จักในนามของเมืองลกเอียงถ้าเราอ่านแบบ3ามก๊กนะครับ โดยที่การย้ายราชธานีในครั้งนั้นนะครับราชธานีนี้นะครับห่างจากราชธานีเดิม335กิโลเมตรโดยการตั้งราชธานีใหม่ที่เมืองลกเอียงหรือเมืองล่วอย่างนั้นนะครับในปีคร,ริสตศตวรรษที่25นี่แหละครับคนไทยเองจะรู้จักเมืองนี้เวลาที่เราอ่านสามก๊กนะครับจะได้ยินคํานี้ครับเป็นกรนว่าหั่นกองบูตั้งวงที่ลกเอียงนะครับก็คือการย้ายจากราชธานีเดิมฉางอ่านไปสู่ล่วอย่าง ที่กลายมาเป็นราชธานีของราชวงศ์ฮั่นต่อเนื่องมาจนกระทั่งถึงปีคริสตศักราช190น่าสนใจครับการย้ายราชธานีต้องบอกว่าเดี๋ยวท่านจะเจอนะครับจีนเองมีการย้ายราชธานีสลับไปมาระหว่าง2เมืองนี้ก็คือฉางอันกับลั่หยางอยู่บ่อยครั้งสถานการย้ายราชธานีในครั้งนั้นนักประวัติศาสตร์บางคนก็เลยแบ่งยุคราชวงศ์ฮั่นที่มีอายุรวม410ปีออกเป็น2ช่วงครับได้แก่ซีฮั่นนะครับก็คือช่วงต้น พราะนครหลวงอยู่ทางทิศตะวันตกก็คือเมืองฉางอันในขณะที่ช่วงหลังครับนครหลวงไปอยู่ทางตะวันออกก็คือลั่หยางที่มณฑลเหอหนานก็จะเรียกกันว่าหั่นตะวันออกหรือว่าตรงหั่นสม้างยุคแห่งการเปลี่ยนราชธานีนะครับจากตะวันตกมาเป็นตะวันออกก็คือในปีคริสตศักราชที่25ตรงกับโลกตะวันตกในช่วงไหนอันนี้น่าสนใจนะครับก็จะตรงกันกับช่วงแรกๆของโรมันในยุคที่เป็นจักรวรรดิภายใต้พระจักรพรรดิเอกุสตุส และถ้ามองปีก็ทราบแล้วว่าในปีนั้นคือปีคริสตศักราชที่25ก็คือปีที่พระบุตรเยซูแห่งนาซาเรสประกาศคริสตศาสนาบนแผ่นดินยูดาห์เรียบร้อยไปแล้วก่อนการที่พระองค์นั้นจะถูกตรึงกางเขนโดยพวกโรมัน8ปีในปีคริสตศักราช33ครับปลายรัชสมัยราชวงศ์ฮั่นเกิดความวุ่นวายครับจนนำไปสู่ยุค3าก,ก๊กก็คือปีคริสตศักราช220ถึง280โดยประมาณ60ปีในยุคนั้นครับเมืองหลวงก็เลยมีอยู่3เมืองด้วยกันในยุค3ามก๊กครับ เฉาเฉาหรือว่าโจโฉย้ายเมืองหลวงในช่วงปลายรัชสมัยราชวงศ์ฮั่นจากลู่หยางไปที่เมืองสุยตูที่เราได้ยินกันในนามเมืองฮูโตถามว่าไอ้เมืองนี้มันอยู่ที่ไหนเมืองนี้ปัจจุบันชื่อเมืองสียชังครับอยู่ในมณฑลเหอหนาน,านใกล้กับเมืองไคเฟิงซึ่งเป็นอีกนครหลวงโบราณแห่งหนึ่งของจีนในขณะที่ศูนย์กลางอํานาจของรัฐทางใต้ก็คือรัฐอู่ก็คือรัฐของซุนกวนอยู่ที่เมืองบูเฉียงหรือว่าอู่ชัง ต่อมาย้ายไปที่ทางใต้ของแม่น้ำยางสี่เกียงอยู่ที่เมืองที่ปัจจุบันคือเมืองนานกิงในมณฑลเจียงซูนี่แหละครับในเวลานั้นเรียกเมืองนั้นว่าเมืองเจียนเย่ยสารเมืองหลวงของก๊กเล่าปีและครับอยู่ที่เสฉวนนั่นก็คืออยู่ที่เมืองเฉิงตู่ละครับหลังจากยุคสามก๊กสิ้นสุดลงนะครับในปีคริสตศักราช226จากการที่สุมาเอียนครับหลานชายสุมาอี้อดีตขุนพลแห่งรัฐเว่ยหรือว่ารัฐวุยสถาปนาราชวงศ์จิน้นเป็นจิ้นอูตี้ เมืองหลวงย้ายกลับไปอยู่ที่เมืองล่วอย่างอีกครั้งหนึ่งครับปัจจุบันก็อยู่ในเขตของมณฑลเหอหนานสำรับราชวงศ์จิ้นก็ย้ายเมืองหลวงสองครั้งครับครั้งแรกคลาสสิกมากครับล่วอย่างไปสู่ฉางอันในปี312จากนั้นย้ายจากเมืองฉางอันลงใต้นะครับไปอยู่ที่เมืองเจี้ยนเย,ย่ซึ่งปัจจุบันก็อยู่ที่มณฑลเจียงซูตอนใต้ของแม่น้ำแยงสีเกียงนี่แหละครับจะพบว่ามีการย้ายเมืองหลวงตลอดไปตลอดมาซึ่งการย้ายนี้จะทำให้เราเข้าใจดาไดนามิกของประวัติศาสตร์จีนครับ หลังจากยุคจิ้นครับในปีคริสตศักราช420แผ่นดินจีนแตกเป็นสิง่งเสี่ยงเรียกว่าราชวงศ์เหนือใต้หรือว่าหนานเปเฉาในช่วงเวลาประมาณ100กว่าปีนี้คร่อมจุดสําคัญของประวัติศาสตร์ยุโรปครับคือการล่มสลายของจักรวรรดิโรมันตะวันตกในปีคริสตศักราช476ครับที่ราชาแห่งพวกเกิร์ตโอดเอเซอร์บุกเข้าสู่กรุงโรมมาร์กจุดสิ้นสุดของจักรวรรดิโรมันตะวันตกภายใต้พระจกักรพรรดิเอลกุสตูลุส ซึ่งก็ตรงกับจีนในช่วงนี้แหละครับราชวงศ์เหนือใต้คือจุดสิ้นสุดของจักรวรรดิโรมันในปีคตศักราช .581 ครับหยางเจียนรวบรวมแผ่นดินจีนกลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่แตกสลายเป็นกกเป็นเหล่านะครับสถาปนาราชวงศ์ใหม่มีชื่อว่า,าชวงสุยและสถาปนาตนเองเป็นปฐมจกักรพรรดิมีชื่อว่าพระเจ้าสุยหวนตี้ครองราชสืบมาก่อนที่หยางกว่างโอรสองค์ที่สองของพระองค์ครองราชต่อมามีพระนามว่าพระเจ้าสุยหยางตี้ เป็นหนึ่งในทราราชวายร้ายเบอร์ต้นๆของประวัติศาสตร์จีนนะครับยุคนี้เมืองหลวงกลับไปอยู่ที่ฉางอันอีกครั้งหนึ่งแต่เวลานั้นฉางอันเรียกว่าเมืองต้าซิงก่อนที่หลังจากนั้นครับต้องย้ายเมืองหลวงอีกครั้งหนึ่งไปที่ลู่หยางดังนั้นเข้าใจดินามิกแล้วจะพบว่าไม่ยากนะครับสองเมืองนี้เป็นเมืองราชธานีสําคัญที่มีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดเลยถ้าท่านดูแผนที่ในจีนนะครับท่านก็นจะพบว่าลู่หยางอยู่ที่เหอหนานนะครับในขณะที่ ซีอานปัจจุบันอยู่ที่สารซีก็จะเคลื่อนที่กันอยู่ระหว่าง2เมืองนี้ซึ่งก็อยู่ในที่ราบจงอยู่ด้วยกันคู่ถัดมาเลยครับหลังจากการล่มสลายลงนะครับของราชวงศ์สุยซึ่งมีแค่2ราัชากาลเท่านั้นหลีเย็นนะครับขุนพลแห่งแคว้นฉินก็คือพื้นที่ที่อยู่ในสารซีบริเวณนั้นนะครับด้วยความช่วยเหลือของบุตรคนรองก็คือหลี่ซื่อหมินที่มีศักเป็นฉินอ,อง รวบรวมแผ่นดินจีนเป็นหนึ่งสถาปนาราชวงศ์ที่ถือว่ารุ่งเรืองที่สุดในประวัติศาสตร์จีนนั่นก็คือราชวงศ์ถังครับในปีคริสตศักราช618โอรสของถังไทจูก็คือหลีซื่อหมินหรือถังไทจงครองราชสืบมาได้มีการสถาปนานครหลวงเดิมสมัยราชวงศ์ฮั่นกลับมาเป็นราชธานีของถังเปลี่ยนชื่อเดิมจากต้าซิ่งมาเป็นฉางอันอีกครั้งหนึ่งเหมือนสมัยราชวงศ์ฮั่นเพราะต้องการให้เกิดสันติภาพที่ยืนยาว จึงเรียกว่าฉางอันตลอดเวลาประมาณ300ปีของราชวงศ์ถังครับราชวงศ์ที่ถือว่าเป็นยุคทองของจีนมาจะเป็นเชิงสัญญานุภาพเศรษฐกิจวัฒนธรรมความเป็นศูนย์กลางทางการค้าการเมืองของโลกฉางอันมีพลเมืองโดยประมาณ1ล้านคนนะครับต้องบอกว่าฉางอันไม่ใช่พื้นที่เฉพาะชาวหั่นแต่เพียงอย่างเดียวแต่ยังรวมถึงชาวต่างชาติซึ่งในเวลานั้นเดินทางมาค้าขายกับเมืองหลวงของโลกอีกมหาศาล วิสัยทัศน์ของการเริ่มต้นสร้างเส้นทางการค้าที่เชื่อมโยงระหว่างโลกตะวันออกกับโลกตะวันตกซึ่งในเวลานั้นยังไม่เชื่อมโยงกันแต่ว่าเวลานั้นเริ่มต้นตังเขาเรียกกันว่าทางสายไหมก็เริ่มต้นที่ฉางอันนี้แหละครับส่วนปลายสุดของทางสายไหมเห็นไม่ตรงกันนะครับบางก็บอกว่าอยู่ที่สุดขอบยุโรปเลยที่รอตเทอร์ดัมในเนเธอร์แลนด์บางก็บอกว่าอยู่ที่เวนิสนะครับแต่ในเวลานั้นต้องบอกแบบนี้ครับว่าชาวจีนเองก็ยังไม่รู้ว่าจุดสิ้นสุดของโลกตะวันตกนั้นไปอยู่ที่ไหน ต้องรอมาเป็นเวลานะครับอีกประมาณ600ปีกว่าที่ชาวยุโรปนะครับจะเดินทางเข้ามาที่พื้นที่นั้นและชายคนนั้นก็คือมาโคโปโลซึ่งมาจากเมืองเวนิสนี่แหละครับทีนี้ครับกลับมาอยู่ที่ราชวงศ์ถังกันบ้างราชวงศ์ถังมีการเปลี่ยนเมืองหลวงระหว่างราชวงศ์อยู่บ้างก็คือฉางอันล่วอย่างอันนี้ทางคลาสสิกเลยนะครับแต่ทีนี้ครับพูดถึงต้าถังก็ต้องพูดถึงฉางอันนะครับที่หลายคนบอกว่าเจริญขนาดไหนจึงบอกว่าเป็นยุคทองของโลกต้องบอกว่าฉางอันเอง ถือเป็นแหล่งอารยาธรรมที่ไม่ได้ด้อยไปกว่าโรมนะครับฉางอันยังเป็นจุดเริ่มต้นของการสแสวงบุญของพระภิกษุสเสวียนจัง่งผู้มีทิฏฐิมานะความเพียรอันแรงกล้าเดินทางหลบหนีจากต้าถังนะครับไปศึกษาพระพุทธศาสนาที่เมืองนาลันทาในชมพูทวีปก่อนเดินทางกลับมาต้าถังในปี645ในรัชสมัยของพระเจ้าถังไทจงมหาราชเลยนะครับการเดินทางเชื่อมโยงแผ่นดินที่มีอารยาธรรมสูงส่งทั้งจีนและอินเดียในเวลานั้น ทำให้ฉางอันครับตอกย้ําความเป็นศูนย์กลางของราชธานีไม่ใช่เฉพาะของต้าถังแต่ยังถือว่าเป็นศูนย์กลางของโลกอีกด้วยหลายท่านจะตั้งคำถามแบบนี้ครับบอกว่าฉางอันเป็นเมืองหลวงของโลกและในเวลานั้นเนี่ยยุโรปไม่มีการพัฒนาการเลยหรือต้องบอกแบบนี้เรามาเปรียบเทียบกันดูนะครับในศตวรรษที่ต้าถังครองความยิ่งใหญ่ก็คือศตวรรษที่7จ็ถึงสิโลกตะวันตกอยู่ในยุคมืดครับ กาคือเป็นยุคหลังจากการล่มสลายของจัก,กรวรรดิโรมันตะวันตก300ปีในช่วงเวลานั้นยุโรปถูกปกครองด้วยอนาระยะชนที่ไม่ได้มีการสร้างอารยธรรมหรือวิทยาการใดๆเหมือนกับยุคคลาสสิกหรือเรเนซองส์อารยธรรมถังนั้นรุ่งเรืองถึงขีดสุดครับในรัชสมัยของจกักรพรรดิถังเสวียนจงที่มีพระนามเดิมว่าหลี่หลงจีฉายาของพระองค์คือถังหมิงขวางชื่อก็บอกแล้วจกักรพรรดิถังผู้ปาดเปลือง ที่ครองราชนะครับในปี712-756ถึงและปิดท้ายด้วยกบฏอันลุซันในยุคปลายราชสมัยซึ่งถือเป็นจุดพลิกผันจากความรุ่งเรืองสู่ความโรยราของราชวงศ์ถังท่านอาจจะถามนะครับว่าแล้วในยุคดังกล่าวครับก็คือจุดที่ราชวงศ์ถังนั้นเริ่มโรยราแล้วยุโรปเกิดอะไรในยุคนั้นครับยุโรปเป็นยุคสมัยกลางซึ่งอยู่ใกล้กับหมุดประวัติศาสตร์ครั้งสําคัญของโลกนะครับโดยเฉพาะในยุคตะวันตกก็คือการครองราชของปฐมจกักรพรรดิแห่งจกักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ ซากรุมอิมเป r i y u โรมานุมพระเจ้าชาเลอมานหรือว่าคาร์เดโคสนะครับขึ้นครองราชจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ในวันคริสต์มาสของปีคริสตศักราชที่800พอดิบพอดีและจุดนั้นเองก็คือจุดที่เป็นจุดกำเนิดของรัฐที่เป็นฝรั่งเศสในปัจจุบันและเยอรมันในปัจจุบันนี่แหละครับดังนั้นเวลาที่ศึกษาประวัติศาสตร์ของยุโรปก็คือ25ธันวาคมปีคริสตศักราชที่800 คือวันที่พระสันตะปาปาเลโอที่สามแห่งคริสตจักรโรมันคาทอลิรรก Catholic, สวมมงกุฎให้กับพระเจ้าชาเลรมันที่กรุงโรมในช่วงนั้นก็คือหลังจากราชวงศ์ถังออกไปเล็กน้อยนี่แหละครับยุคนั้นครับหากจะเทียบกับประวัติศาสตร์อังกฤษก็คือปลายราชวงศ์ถังเทียบกับอังกฤษก็คือยุคที่พวกแองโกลแซกซอนและไวกิงส์นะครับได้เข้าไปบุกยึดพื้นที่ของอังกฤษก่อนที่พวกนอร์มังดีโดยพระเจ้าวิลเลียมเดอะคองเคอร์จะเข้าไปปกครองอังกฤษในปี166 0 สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับในช่วงปลายราชวงศ์ถังจนถึงช่วงของการล่มสลายของราชวงศ์ถังทั้งสิน้นการสลายของราชวงศ์ถังครับสู่แผ่นดินจีนที่แตกสลายกระจัดกระจายสู่ยุคที่เรียกกันว่า5้ายุคสิอาณาจักรหรือว่าอู่ใต้สือหัวซึ่งในที่สุดครับเจ้าวควงอินขุนศึกแห่งโฮูโจสามารถรวมแผ่นดินจีนได้เป็นหนึ่งในปีคริสตศักราช960สถาปนาตนเองเป็นปฐมจักรรรวัแห่งราชวงศ์ซ่ง ในฐานะที่ต้าส่งนะครับเป็นราชวงศ์ใหญ่ราชวงศ์หนึ่งนะครับอาจจะถามว่าแล้วนครหลวงต้าส่งในเวลานั้นอยู่ที่เมืองไหนอันนี้ฉีกไปสักเล็กน้อยนะครับไม่ได้อยู่ที่ทั้งฉางอันแล้วก็อยู่ที่ลู่หยางแต่ว่าย้ายนะครับราชธานีไปอยู่ที่เมืองไคเฟิงเมืองไคเฟิงนี้ก็อยู่ที่นะครับมณฑลเหอหนานนะครับบางคนเรียกเมืองนี้ว่าเมืองเปี้ยนจริงบางคนก็เรียกว่าเปี้ยนเหลียงถ้าเกิดว่าใครดูนะครับละครเป่าบุญจิ้นที่ดังๆในทศวรรษ90นะครับบางครั้งเปาบุญจิ้นก็จะเรียกนครหลวงตัวเองว่าเปี้ยนเหลียงนั่นเองนะครับ จริงๆแล้วนี่ยนะครับเมืองปี้เหลียงเองนะครับถูกเลือกเป็นราชธานีของจีนนะครับในหลายยุคอยู่นะครับแต่ว่ามาเป็นที่รู้จักมากที่สุดเลยนะครับก็คือในยุคที่เป็นเมืองไข่เฟิงในยุคของราชวงศ์ซ่งเหนือนี่แหละครับถ้าใครก็ตามติดตามประวัติศาสตร์8นาทีนะครับในเอพิโซดที่160 161ว่าได้เรื่องราชวงศ์ซ่งคงจะจําได้นะครับว่าราชวงศ์ซ่งนี้เองเป็นราชวงศ์ที่มีความอ่อนแอลงจากโครงสร้างที่ราชสำนักวางเอาไว้ การคือวางอยู่บนพื้นฐานของความไม่ไว้วางใจขุนศึกฝ่ายบุและนําไปสู่การที่ช่วงกลางของราชวงศ์ซ่งอาณาระยะชนเผ่าต่างๆไม่จะเป็นชาวชิตันชาวหน่ีจนต่อมาคือชาวมองโกลเข้ารุกรานพื้นที่ราบจงหยวนที่อุดมสมบูรณ์กว่าในที่สุดครับโดยการพ่ายแพ้ทางการทหารทําให้เสียดินแดนพื้นที่ราบจงหยวนทางตอนเหนือแม่น้ําแยงสีเกียงซ่งเองจึงจึงเป็นต้องมีการย้ายราชธานีลงใต้ และในส่วนนี้เองเนี่แหละครับนำไปสู่การพลิกผันการเปลี่ยนแปลงราชธานีจากไครเฟิงที่เหอหนาน,านก็คือทางตอนเหนือของประเทศเพื่อที่จะ่นลงมาทางใต้โดยในปี1129นะครับจำเป็นต้องหนีการรุกรานของหนีจนจนกระทั่งพระเจ้าท่งเกาจงไปตั้งราชวงศ์ทรงใต้นะครับไปทางใต้ของประเทศนั่นก็คืออยู่ที่เมืองเจียงหนิงหรือปัจจุบันก็คือเมืองหนานจิงหรือนานกิงในมณฑลเจียงซู ก่อนที่จะไปที่หลินอันก็คือหางโจวในปัจจุบันพูดง่ายจําเป็นต้องลดลงใต้เพราะว่าพื้นที่ทางเหนือตัวเองแพ้หมดแล้วน่าสนใจแบบนี้ครับจุดพลิกผันทางประวัติศาสตร์ตรงนี้นี่เองนะครับด้วยอนาระยะชนทําให้ครั้งหนึ่งเมืองที่มีชื่อว่าเยี่ยนจิงและซึ่งปัจจุบันเป็นเมืองปักกิ่งกลายมาเป็นเมืองที่หลายหลายคนต้องหันมามองเพราะจะก,กลายเป็นราชธานีศูนย์กลางอํานาจในช่วงเวลาต่อมาครับ The Standard Podcast Eye-opening for your ears.